สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสกิลสำหรับสายลง 1-4 นะครับผมก็คือตามนี้เลยนะฮายาโตะโจตาโซเนีย และก็ตัวพันยาเร็วนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร โอเคจะถึงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยครับผม แล้วลงวงฟ้าเลยนะเกมนี้ มีคนตามมาหนึ่งตัว น่าจะไหวอยู่ เจ็บไปดิ โดนไป2 เม็ด น่าจะลงมาตัวเดียวนะ แล้วมีเสียงเดินด้านบน เรียบร้อยโซเนียติด ตายไปดีแล้วลง 1-4 ซะด้วย ไม่รอดครับผม โอ้โห และด้านหน้ามีอีกว่ะ ไม่ใช่ตัวเดียว สวยโทก้อนมา ด้านหน้า2ตัวเลยนะ เราไหวไม่เป็นไร มันต้องลองของหน่อยละ ไหนอยู่ไหนกัน เรียบร้อย ได้มา2ตัวนะ ลงวงฟ้าน้อยจังเนาะ ลงมาแค่ 2-3 ตัวเอง มีรถมา สวย ล้มอีกหนึ่ง ไม่รอดบอกเลย โดนไปดิคิวที่3มาว่ะ ไปหาคิวกันต่อ ตัวเมื่อกี้น่าจะมาจากด้านหน้านะ เหลือ36คนละตอนนี้ เหลือเยอะจัด ก็เพิ่งเริ่มนี่ อ้าว แล้วมีคนเปิด หีบ เมืองนี้จะมีตัวหรือเปล่า เมืองนี้ต้องมีอย่างน้อย2ตัว 2-3 ตัว เมืองโคตรใหญ่เลยนะ เกือบตายโดนตุ๋ยจากด้านหลัง ด้านหน้าก็มี ด้านหลังก็ตุ๋ย ไหนวะ บนป้อมหรือเปล่า เดี๋ยวด้านหน้ามีไอวอล ขอแจมหน่อย สวยเก็บไป2ไม่รอดชิวเลย ชิวเลยชิวเลย เหลือ25คนแล้วนะ ผมเพิ่งได้มา5คิวเองอะ เดี๋ยวด้านหน้ามีตัว เรียบร้อยล้มอีกหนึ่ง ไม่รอด ด้านหลัง3ตัวเลยนะ เหลือเยอะจัด เหลือมีรถมาอ้าวเจอหนึ่งตัว ไม่รอด ผู้สาวโดนไปดิ ถอยตั้งหลักก่อน มาทั้งตี้เลย ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ สวย ขึ้นมาดิหมดนะบอกเลย ขอบอก ขึ้นมาดิ เหลือตัวเดียว เรียบร้อย ยังอีกตัว หรือเปล่า แต่ตัวเมื่อกี้อ้าวเจอตัว หมด ล้มอีกเหรอ คนละตี้หรือเปล่าอุ้ยมีอีกตัว อุ้ยเจ็บ เรียบร้อย มีมาอีกว่ะ เยอะเกิน พี่น้องเอ้ย ด้านบนก็มีด้านล่างก็มีด้านหลังก็มี โอ้โห มันเกือบตาย ใจเย็นใจเย็น สวย ขึ้นมาไหม เต็มเลยแถวนี้เต็มเลย สวย ด้านล่างอีกตัวนะแต่ตอนนี้เราเข้าวง ต้องเลือกที่จะเข้าวงก่อนเลย เดี๋ยววงเริ่มแรงขึ้น ตายระเบิดนะบอกก่อน เรียบร้อยพูดไม่ทันขาดคำไปไหน แล้วมีโคโน่ เราวิ่งคนละฝั่งเลย
ขอของหน่อย
ขออนุญาตวิ่งขอบวงละกัน เอาระเบิดไปก่อน ไม่รู้ว่ามีตัวไหม สวยมาจากไหนครับพี่ พี่ชายลงมาทำไม เหลือ7คนสุดท้ายแล้วนะผมได้16คิวอ่ะ อ้าว อุ้ยตก สวย ดูดิ17คิว กับการไม่มีสกิลกดใช้นะ โอ้โห ยิงไม่โดนว่ะเฮ้ย เรียบร้อยเลย กะจะโชว์ตึงสักหน่อยนะเกมนี้แต่ก็ได้อยู่นะผมสำหรับสกิลเซตนี้นะไม่มีสกิลกดใช้ด้วยนะ17 kill damage 7,500 เลยนะผมที่4นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม